ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระราชกรณียกิจในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานหลักการในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนองค์ความรู้ผ่านศูนย์การศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หก ศูนย์ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยซึ่งก็รวมถึงสถานที่ตรงนี้ของจังหวัดปราจีนบุรีอีกด้วยล่ะค่ะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกแห่งกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคได้ทำหน้าที่เสมือนดั่งเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต อันเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จเสริมสร้างความรู้และภูมิปัญญาพร้อมแปรรูปไปสู่การสร้างอาชีพพัฒนาส่งเสริมให้เกษตรกรรู้จักการรวมกลุ่มในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดปราจีนบุรีได้น้อมนำพระราชดำริสร้างชุมชนเข้มแข็งผ่านศูนย์การเรียนรู้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงขยายผลสู่ชุมชนซึ่งก็รวมถึงศูนย์การเรียนรู้สวนนาคเสถียรบ้านตรีตรองสมุนไพรประหยัดสุขประโยชน์สูงบ้านหนองจวงตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีที่ได้นำผลไม้ตามฤดูกาล
พวกทุเรียนที่เราเห็นปัญหาเนี่ยขณะนี้เนี่ย
และพืชสมุนไพรไทยเพิ่มมูลค่าพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆสร้างอาชีพสู่คนในชุมชน
สิ่งที่เกิดขึ้นที่ ถังหมักที่เราเห็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยเศษไม้ใบหญ้านะเอาไปขยะที่เหลือจากครัวเอามาใส่หมักได้หมด พอได้ปริมาณน้ำพอสมควรปุ๊บเราก็จะเอาไปถ่ายเก็บไว้ในนั้นพอเวลาพี่น้องเกษตรกรมาอบรมเราก็สามารถใส่ขวดแล้วก็เอากลับไปได้นะศูนย์สมุนไพรตริตองจะพยายามส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรและคนทั่วไปเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านมาที่บ้านตริตองท่านก็จะได้เรียนรู้ศูนย์สมุนไพรที่บ้านตริตองด้วย
จึงกล่าวได้ว่าความรู้และภูมิปัญญาจึงเป็นดั่งกุญแจสำคัญ
ทีนี้เรามาดูตรงโซลาร์เซลล์
ที่ศูนย์การเรียนรู้สวนนาคเสถียรได้เดินตามแนวทางพระราชดำริ
ตรงนี้ต้องบอกว่าพอได้น้ำมาตูมปุ๊บพอถึงเวลาเราสามารถที่จะนะบำรุงด้วยปุ๋ยนะครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่สวนเกษตรอินทรีย์เพื่อเกษตรกรรมที่ยั่งยืนในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่
ทั้ง ด้านของใบและก็ผล พอได้น้ำมาตูมปุ๊บพอถึงเวลาเราสามไม้ล้นตลาดหรือ
ในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรี ให้เกิดประโยชน์ด้วยศูนย์การเรียนรู้
ผลไม้ที่ขายราคาตก ทำยังไงจะให้ราคาขึ้น
มีเป้าหมายสำคัญ เพื่อให้ประชาชน
ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรี
มีความรู้และน้อมนำแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เป็นหลักการดำเนินชีวิต
ไม้ล้นตลาดหรือ ราคาขึ้น ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งวันนี้ได้ดำเนินตามความตั้งใจของการจัดตั้งและความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกันสืบสานพระราชดำริสร้างประโยชน์สุขกลับสู่ชุมชน
ดอกมันจะเยอะมาก เพราะว่าน้ำมันยังไม่ขาดแคลนขนาด
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ดอกทุเรียนนี่ของมันหล่นนะคะ เราก็เลยต้องเอาผ้าไปรองแล้วก็เก็บดอกมาทำหมักเป็นชีวภาพ
ดอกทุเรียนเคยร่วงพอดอกทุเรียนร่วงเนี่ยสองสิ่งที่เรามาทำได้ก็คือสิ่งหนึ่งเอาไปใช้เป็นประกอบสำหรับทำสมุนไพรนะบำรุงผิว กับอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือทำปุ๋ยหมักอย่างดีถ้าหากว่าเรามีศูนย์เรียนรู้เรียนรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรียนรู้ในเรื่องของการเอาทุกส่วนของต้นไม้มาใช้ประโยชน์เราเห็นได้เลยว่าประชาชนจะลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้ที่สำคัญคือมีมูลค่าเพิ่มจากสินค้าได้ด้วย
ที่สำคัญได้นำมาสู่แนวคิดแปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนสมุนไพรสร้างอาชีพแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเราก็เอาเหมือนเอามาใช้เอามาประยุกต์ใช้ทุกอย่างนะคะ ที่นี่จะสอนทุกอย่าง
ข้อสำคัญก็คือจากรังไหมที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์
ค่ะ
สามารถเอาเป็นสมุนไพรได้นะครับอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งเลยของการ
เรา
สร้างมูลค่าเพิ่มและก็ของการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง
ยิ่งกว่านั้นความสำฤทธิ์ผลแห่งแนวพระราชดำริหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือความมั่นคงสู่การประกอบอาชีพของชาวจังหวัดปราจีนบุรีในการทำเกษตรกรรมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้นำมาปรับใช้กับการพัฒนางานทางภาคเกษตรกรรมที่เหมาะสมโดยเน้นให้คนในชุมชนสามารถพึ่งพาตัวเองได้จนได้รับรางวัลชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงรวมพลังร่วมกันที่จะถ่ายทอดความรู้ด้านต่างๆให้กับประชาชนโดยทั่วไปได้เดินทางเข้ามาศึกษาเรียนรู้นำไปขยายผลสร้างชุมชนเข้มแข็ง
หมู่บ้านหนองจวงมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบหกครัวเรือนประชากรอยู่เจ็ดร้อยยี่สิบแปดคนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับ ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่งเราไม่ใช้สารเคมี ก็หมู่บ้านของเรานะครับก็ได้ไปเรียนรู้นะครับที่ค่ายพรหมโยธีนะครับซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริของในหลวงนะครับเราก็ไปศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ นะครับเพื่อเอามาพัฒนาในหมู่บ้านของเรานะครับ เราก็มาทำในหมู่บ้านหนองจวงของเรา ซึ่งก็ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งได้รับรางวัลมากมายนะครับจากสมเด็จพระเทพนะครับ
จากผลสำเร็จของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริแต่ละแห่ง แสดงให้เห็นว่าแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือสมบัติทางปัญญาอันล้ำค่าของแผ่นดินแล้ว แนวพระราชดำริในการพัฒนาเกษตรกรรมแบบยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยังได้พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศได้ใช้ความรู้และภูมิปัญญาสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารพัฒนากลุ่มสินค้าโอท็อปประจำชุมชนและความมั่นคงให้กับวิสาหกิจชุมชนอย่างยั่งยืน การพัฒนาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นหมายถึงสถาบันหลักของประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และความมั่นคงของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือเป็นองค์ความรู้ที่คนไทยโดยเฉพาะเกษตรกรไทยควรน้อมนำเป็นหลักการในการดำเนินชีวิตผ่านศูนย์เรียนรู้ต่างๆที่พระองค์ได้พระราชทานมาและต่อยอดมาสู่เกษตรกรไทยและนี่คือพรอันวิเศษหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสวัสดีค่ะ